สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันในวิดีโอที่ 2 นะครับ การบันทึกภาพการเฮ็ดส้มผัก การคั้นส้มผักแบบอีสานบ้านของเฮานะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นำหม้อแขกมาล้างสะอาดๆ ครับ เฮ็ดน้ำแห้งๆ แล้วบัดนี้ก็เอามะเขือลงไปนะครับ เอาผักหอมลงไปนะครับ แล้วก็เอาสามอย่างเลยนะครับพี่น้องครับ มะเขือ หอมแบง แล้วก็ผักกาดนะครับ เนาะนะครับ หลังจากที่ทำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผึ่งให้แห้งเนาะนะครับผม ตากแดดจักหน้อยนะครับ ให้มันอ่อนๆ แล้วก็นำมาคั้นนะครับ คั้นเกลือนะครับ คั้นผสมเกลือนะครับ ล้างน้ำออกให้สะอาดนะครับ แล้วให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาลงในหม้อเนาะนะครับ ผมสิใส่อันนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมเป็นเกลือ 2 ช้อน แล้วก็แป้งนัว 2 ช้อนนะครับ 2 ช้อนนี้เนาะนะครับ ประมาณนี้ เกลือ 2 ช้อนนะครับ แล้วก็แป้งนัวอีก 2 ช้อนนะครับ แล้วก็ใส่มือคั้นนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ใส่ถุงมือนำเด้อนะครับ เพื่อความสะอาดแล้วครับ ล้างมือให้สะอาด แล้วก็ใส่สวมถุงมือเนาะพี่น้องเนาะ เพื่ออนามัยที่ดีนะครับ สวมถุงมือด้วยนะครับ เบิ่งพี่น้อง คั้นว่าหั่น ว่ามันสิกินได้แล้วบ่ <laughs> นะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ สีสันนี่น่าทานมากเนาะนะครับ ส้มผักแบบอีสานบ้านของเฮานะครับเนาะนะครับ ใส่แป้งนัว 2 ช้อน เกลือ 2 ช้อน แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวจะใส่ประมาณส่ำนี้เนาะนะครับ ใส่สองเทื่อนะครับ ข้าวโรยลงไป แล้วก็เอาแป้งนัวนะครับ ผงชูรสลงไปเนาะนะครับ 2 ช้อน เกลือ 2 ช้อน แล้วก็น้ำเข้ามา 2 ถุงนะครับ หลังจากที่เฮ็ดให้เบิ่งต้นคลิปเนาะนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับ 2 ถุง แล้วก็กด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 ลงไป น้ำก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ปิ่มๆ เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ก็อยู่ปิ่มๆ พอดีเลยนะครับผม อันนี้เป็นกะหล่ำ ผักกะหล่ำสองหัวนะครับ กะหล่ำสองหัว ผักหอมหนึ่งมัดนะครับ มัด 60 บาทนะเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็บักเขือถุงหนึ่งครับพี่น้องครับ ถุงประมาณกิโลนี่เนาะ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคเนาะนะครับ ได้แล้วเรียบร้อยแล้วสำหรับผักกาดแบบอีสานบ้านของเรานะครับ ผักกาดส้มผักอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ นัวๆ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม ผู้ใดมักผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ดไว้แต่กินไว้แต่รับประทานกันได้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับผม คลิปหน้าโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ